สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พบพ้อกับพี่น้องอีกแล้วครับ นิติพันธ์วิถีไทบ้านครับ มื้อนี้นำเสนอเมนูอาหารครับผม แกงหน่อไม้ใส่เห็ดครับพี่น้อง
โอ้ ของใส่หน้าใส่ตากู
ของแซ่บ เมนูอาหารอีสานบ้านเฮา รอเบิ่งรอชมรอติดตามกันครับผม
ของเต็มเฮือนเลย
ใส่ค่อยเสร็จเอาก็ได้ดอกครับ นี่ครับ ขั้นตอนการทำ ตำยานางอยู่พี่น้อง ตำยานางใส่ข้าวเบือ สดๆ เลยพี่น้อง เฮาบ่ได้ซื้อสำเร็จมามื้อนี้ เฮ็ดแบบนี้ค่อยแซ่บ รอเบิ่งรอชมกันครับพี่น้องครับ มียานางพร้อมครับ มื้อนี้เอายานางมาตำเองเลย จากตลาดพี่น้อง มาข้าวเบือพร้อมครับ นี่ครับพี่น้อง หน่อไม้ หน่อไม้มาแล้ว ใส่ยานางครับ พร้อม ใส่ยานางพร้อม แล้วก็มีนี่ อีตู่ลาวครับ หรือว่าแมงลัก รอเบิ่งรอชมนำกันครับ อาหารเมนูมื้อนี้ครับ แกงหน่อไม้ใส่เห็ด ใส่ผักอีตู่ลาวพี่น้องครับผม รอติดตามครับผม ข้าวเบือใส่กับยานางครับ ขั้นตอนต่อไปตำยานางใส่กับข้าวเบือ มันคือผงเจ้า เมนูแซ่บๆครับ อาหารอีสานบ้านเฮา แกงหน่อไม้ใส่ยานาง สำหรับมื้อนี้ก็นำเสนอเมนูครับ อาหารอีสานบ้านเฮานะ ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่ง สำหรับบางคนที่เคยกินแล้วก็ฮู้ว่ามันแซ่บจั่งใด สำหรับบางคนที่บ่ค่อยได้กินปานใดก็เห็นแบบนี้อาจสิคิดถึงอาหารอีสานของบ้านเฮา ก็จะได้เสาแหลกยัง ลองศึกษาเบิ่งเด้อพี่น้องนะครับ ไปเสิร์ชเบิ่งใน Google ได้ยัง น้ำยานาง สรรพคุณของน้ำยานางพี่น้อง สุดยอดดีครับ มันดีเลยเด้ พอยัง ไปพอแล้วบ่
พอแล้ว
พอแล้วเนาะ รอเบิ่งขั้นตอนต่อไปครับพี่ อ้าว ยานางลงเลยครับ น้ำยานาง เฮาคั้นบ่บัดนี้ เฮาต้องคั้นนำ
คั้นเนาะ
จะได้เข้าบัดนี้ ใส่น้ำเปล่านำนะ คั้นกรองเอาน้ำมันออกแบบนี้เนาะ เอาคั้นน้ำยานางครับบัดนี้พี่น้อง คนดูเนาะ เฮีย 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 น้ำบ่หลายนะ เอาน้ำพี่นะ บ่ ใช้โคกเลยเขา เอาเข้าไปใกล้ เนี่ย พอแล้วว่า <laughs> เอาละ เอาละ <laughs> กรองเอาน้ำมันครับ พอบ่ ส่ำนี้ ขั้นตอนต่อไปครับผม ตำพริกกับหัวหอม มาตำให้บ่ มีผงใส่ตำ มา ไปตำเอง สวัสดีครับพี่น้องครับ เมนูอาหารอีสานมื้อนี้ แกงหน่อไม้ครับ ใส่เห็ด ใส่ยะนาง ใส่เกลือนำนะ มากินด้วยกันเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกินเองมื้อนี้แซ่บๆ เบื่อของตลาดครับ เฮ็ดกินอาหารเอง ให้แม่บ้านเฮ็ดให้กิน เป็นลูกมือเขามื้อนี้ ใส่ได้ครับ มีส่ำนั้นนะ บ่ไปซื้อมาอีก ขึ้นน้อยแท้
เอ๊ะ
ใส่ลงไป อันนี้มันสิแซ่บ ใส่ลงไปครับ
อ๋อ อันนั้นก็เปรี้ยว
ตำแดกปานนี้อยู่บ่ ก็แตกๆ พอละมั้ง
บักพริกยังเป็นหน่อย
บ่กล้าตำแฮง ย้านผูกใส่ตา เอาละ โอ้ เต็มเอเล่
โอ้ เละเลย
เอาพริกลงหม้อครับปาดนี้ เอาลงเบิดเลย หน่อไม้ลง โอ้ คือสิแซ่บเนาะ บ่ได้กินโดนละ มาเด้อพี่น้อง มากินด้วยกันครับ ใส่เห็ดนำ เห็ดอีหยังล่ะเฒ่า
หลายอย่าง สามเห็ด
สามเห็ดบ่
ไฟแห้ง
ใส่เห็ดลงครับพี่น้องบาดนี้ รอจะข้าว รอน้ำเดือดครับ รอสุก เห็ดเขาก็มีหลายอย่างครับมื้อนี้
สามเห็ด
สามเห็ดสามอย่าง จักเห็ดอีหยังบุ ฮู้แต่ว่าเป็นตาแซ่บ <laughs> บ่ฮู้ชื่อเห็ด <laughs> เห็ดหยังก็แซ่บเบิดเนาะพี่น้องเนาะ รอจะข้าวครับผม โอ้ สีเป็นตาแซ่บเลย คนให้เข้ากัน เริ่มเขียวแล้ว ใกล้สิฮ้อนแล้วหม้อ รอจะข้าวพี่น้อง ใกล้สิได้แซ่บแล้ว โอ้ สีสันเป็นตากินเป็นตาแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บเหมือนกันนะครับเด้อ โอ้ น้ำเริ่มเดือดแล้วครับพี่น้องครับ กลิ่นหอมออกมาแล้วบาดนี้ มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาซิมด้วยกัน มากินด้วยกัน แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ ใส่เห็ดพี่น้อง กดลวงลวงแล้วมันกลิ่นหอมกุ้มทีบเลยพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำปลาแดกครับ ของแซ่บของนัวประจำครัว แกงหน่อไม้พี่ แกงหน่อไม้ มาเด้อ มาเด้อ มากินด้วยกันเนี่ย แกงหน่อไม้ใส่เห็ดพี่ติ๊ก ฮะ
แกงหน่อไม้สินะ เอาแกงมาถือให้ป้าได้ไหม
แกงหน่อไม้พี่
ให้ลูกถือก็ได้ลูก
ใส่ปลาแดกก็หลาย ยิ่งหอม ยิ่งแซ่บ ผงชูรสใส่แล้วบ่
ใส่แล้ว
นะ ถ้าหลักใส่ยามใด โอ้ ควันออกพี่น้องเอ้ย ดีดีดีเนี่ย ยิ่งสีแล้ว มันได้อรรถรสจังซี่เลยพี่น้อง นี่เฮ็ดกินเองนี่ ควันหอมห่วยห่วยเลย ใส่ผักอีตู่ลาวครับ โอ้ แต่แซ่บเลยนะ บ่ได้กินโดนโดน มา มาครับพี่น้อง มากินด้วยกัน แกงหน่อไม้ มันมีไข่มดแดงใส่ก็สิคักเนาะ
บ่มี
โอ้ย มีไข่มดแดงมาใส่นี่สุดยอดเลยแหละ
ขีดละ 60
ขีดละ 60 อยากไปหาแหย่เนาะ ขับรถจากกรุงเทพฯไปแหย่บ่ ไปจะได้เท่า แซ่บบ่ ขาดได้ไหนบ่ ขาดหยังบ่ บอกรสชาติเบิ่ง
พอดี
พอดีนะ
ฮะ เออ
ใส่เบิ่ง ขอซิมเบิ่งเนี่ย
อันคนอะไรก็สิว่าจางจังหน่อย
นะ
จางก็สิใส่น้ำปลาแดก ใส่น้ำปลาแดกจังหน่อยพอดี
พอแล้ว พอแล้ว บ่ต้องใส่หยังแล้ว แซ่บ แซ่บละ โอเค โอเค ผ่าน ผ่าน สุดยอดพี่น้อง อ่ะ ปิดไฟเฮา เรียบร้อย
โอ้โห หน้าตา
จักหน่อยก็ปรุงหม้อลงกินข้าวทั้งตัวบาดนี้ อ้าว เทลงบาดนี้ครับ โอ้ โอ้ สีเป็นตาแซ่บแฮงพี่น้องเอ้ย มาเด้อครับ มากินข้าวด้วยกัน แซ่บๆ ด้วยกันพี่น้องครับ มา โอ้ สีสันตาแซ่บแฮงพี่น้อง มาครับ มาพี่น้อง กินด้วยกัน กินด้วยกัน สำหรับมื้อนี้ก็เสนอเมนูอาหารอีสานครับผม แกงหน่อไม้ อาหารบ้านเฮาครับ ฝากพี่ฝากน้องนะครับเด้อ กดติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับเด้อพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนครับ พบพ้อกันคลิปหน้าคลิปใหม่พี่น้องครับ สวัสดีทุกท่านครับผม ขอบคุณที่พี่น้องที่รับชมครับ สวัสดีครับ มาครับพี่น้อง มา มากินข้าวด้วยกันครับ มา แกงหน่อไม้แซ่บๆ มื้อนี้กับข้าวถ้วยเดียว เหลือเฟือเลยครับ ส่ำนี้ เบื่ออาหารตลาดพี่น้อง เฮ็ดกินเองดีกว่า แกงหน่อไม้บ้านๆ เฮา ซิมเบิ่ง เห็ดเนาะ โอ้ แซ่บๆ สุดยอดเลยพี่น้อง แซ่บแฮง แกงหน่อไม้บ้านเฮา พบพ้อกันคลิปใหม่นะครับพี่น้องเด้อ โชคดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ